จับตา พายุดีเปรสชั่นลูกใหม่ อ่างขนาดกลาง อีสาน ตะวันออก เสี่ยงน้ำล้นทะลัก จับตา หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณทะเลจีนตอนใต้ มีโอกาสพัฒนาเป็นพายุดีเปรสชั่นลูกใหม่ พร้อมขึ้นฝั่งเวียดนามตอนใต้ เข้ากับกัมพูชา ทะลุมาประเทศไทย ส่งผลให้ฝนตกหนักในภาคตะวันออก อีสานตอนล่าง หวั่นเกิดน้ำท่วมใหญ่เหตุอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง ใหญ่ในพื้นที่รับน้ำเกินความจุอ่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว เตือนให้เร่งพร่องน้ำเตรียมรับมือพายุจากการระบายน้ำตอนนี้ ที่เน้นปริมาณน้ำไหลเข้า เท่ากับน้ำระบายออกเสียเป็นส่วนใหญ่ เกรงจะไม่ทันการ วิกฤตการณ์น้ำท่วมอันเนื่องมาจากพายุพัดผ่านเข้าสู่ประเทศไทยหลายๆลูกติดต่อกันยังไม่คลี่คลายแม้ว่าพายุโซนร้อนหมาเหล่าที่ปกคลุมบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกจะไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทย แต่ยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางซึ่งมีแนวโน้มที่จะทวีกำลังแรงขึ้นโดยกรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าจะเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนล่างในระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคม ขณะที่ทางทีมกรุ๊ปคาดการณ์ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะพัฒนาเป็นพายุดีเปรสชั่นลูกใหม่อาจจะส่งผลกระทบมีฝนตกหนักถึงหนักมาก บริเวณประเทศเวียดนาม กัมพูชา และลาวตอนใต้ ตั้งแต่บริเวณเมืองตรีฮวา ยาจาง โฮจิมินห์ซิตี้ พนมเปญ สตรึงเตง และมีฝนตกปานกลางที่บริเวณเมืองปากเซ สปป.ลาว ส่วนบริเวณประเทศไทยยังไม่แน่ใจว่าจะมีฝนตกหนักในภาคตะวันออก ฝนตกปานกลางในภาคกลางตอนล่างกับภาคตะวันตกของประเทศไทย อย่างไรก็ตาม ประเทศไทยควรจับตาและมีการเตรียมการรับมือหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงอย่างใกล้ชิด เนื่องจากในพื้นที่ภาคอีสาน ภาคตะวันออก และภาคกลางตอนล่าง ก็กำลังประสบปัญหาน้ำท่วมมาก่อนหน้านี้ จากอิทธิพลของพายุหลายลูกที่พัดผ่านเข้าสู่ประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง ผู้สื่อข่าวรายงานสถานการณ์น้ำในพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะได้รับผลกระทบจากพายุหมาเหล่า ปรากฏมีอ่างเก็บน้ำในเขื่อนขนาดใหญ่ สิบสอง แห่งที่มีปริมาตรน้ำเกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่าง ได้แก่ เขื่อนลำตะคอง สามร้อยสามสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็น หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ เขื่อนลำพระเพลิง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซ็นต์ มูลบน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ ลำแซะ สองร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ลำนางรอง หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สิรินธร หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป่าสักชลสิทธิ์ หนึ่งพันเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ทับสลาว หนึ่งร้อยหกสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ ขุนด่านปราการชน สองร้อยยี่สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนองปลาไหล หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ หนึ่งร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ประแส สองร้อยเก้าสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และนฤบดินทร์จินดา สามร้อยสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ หนึ่งร้อยหกเปอร์เซ็นต์ โดยอ่างเก็บน้ำในเขื่อนขนาดใหญ่เหล่านี้มีหลายอ่างที่เริ่มระบายน้ำออก ยกตัวอย่าง ลำพระเพลิง มีปริมาณน้ำไหลเข้า หนึ่งจุดสามหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน ปริมาณน้ำระบาย สองจุดสี่เจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน มูลบน น้ำไหลเข้า หนึ่งจุดสามสาม ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน น้ำระบาย หนึ่งจุดสี่หก ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน ลำแซะ น้ำไหลเข้า หนึ่งจุดหกสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน ระบาย สองจุดศูนย์เจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน ป่าสักชลสิทธิ์ น้ำไหลเข้า สี่สิบห้าจุดสามหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน ระบาย ห้าสิบเอ็ดจุดแปดแปด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน และเขื่อนนฤบดินทร์จินดา น้ำไหลเข้า สามจุดสองหก ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน ระบาย สี่จุดแปดศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน แต่เป็นการระบายน้ำออกจากอ่างให้เท่ากับ หรือใกล้เคียงกับปริมาณน้ำไหลเข้า ยังไม่ใช่การพร่องน้ำออกจากอ่าง เพื่อเตรียมตัวที่จะรับมือกับหมาเหล่าที่อาจจะพัฒนาขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันลูกใหม่ได้ สถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดกลางในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลางตอนล่าง ที่คาดว่าจะได้รับอิทธิพลฝนตกหนักถึงหนักมาก จากพายุลูกนี้ ปรากฏอ่างเก็บน้ำเกือบร้อยละเก้าสิบ ในพื้นที่ตกอยู่ในสภาพมีน้ำล้นเกินความจุอ่างไปแล้ว อาทิ อ่างเก็บน้ำห้วยพรานเสือ จังหวัดอุบลราชธานี สามสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็น หนึ่งร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่าง อ่างห้วยตาไม้ ศรีสะเกษ สี่สิบจุดห้าสาม ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ อ่างอำปึล จังหวัดสุรินทร์ สามสิบสี่จุดเจ็ดเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่างห้วยเสนง จังหวัดสุรินทร์ แหล่งน้ำดิบของอำเภอเมือง สามสิบจุดศูนย์ศูนย์หก ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ หนึ่งร้อย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่างห้วยจระเข้มาก บุรีรัมย์ ยี่สิบแปดจุดศูนย์สอง ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลำปะเทีย จังหวัดบุรีรัมย์ ยี่สิบเจ็ดจุดหกสอง ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ ลำปลายมาศ จังหวัดนครราชสีมา เก้าสิบแปดจุดหกห้า ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลำสำลาย จังหวัดนครราชสีมา สี่สิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ ห้วยซับประดู จังหวัดนครราชสีมา ยี่สิบเก้าจุดศูนย์หนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ คลองไม้ปล้อง จังหวัดปราจีนบุรี สิบเอ็ดจุดสี่สอง ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พระปรง จังหวัดสระแก้ว หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสามห้าศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คลองระบม จังหวัดฉะเชิงเทรา ห้าสิบห้าจุดแปดศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คลองหลวง รัชโลธร จังหวัดชลบุรี หนึ่งร้อยห้าจุดเจ็ดหก ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ หนองค้อ จังหวัดชลบุรี ยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คลองพระพุทธ จังหวัดจันทบุรี เจ็ดสิบสองจุดสองสอง ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ คลองใหญ่ จังหวัดระยอง ห้าสิบเอ็ดจุดหกสอง ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ หนึ่งร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ คลองสโหน จังหวัดตราด หกสิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์ และเขาระกำ จังหวัดตราด ห้าสิบสี่จุดสามสอง ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ หนึ่งร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ มีข้อเสนอแนะจากนักวิชาการด้านน้ำในภาคเอกชน ขอให้กรมชลประทานเร่งพร่องน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ และขนาดกลาง เพื่อลดความเสี่ยงจากอิทธิพลฝนตกหนักที่อาจจะเกิดขึ้นจากพายุดีเปรสชันลูกใหม่ จากสถานการณ์น้ำในปัจจุบันไม่ใช่เพียงแต่อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่จะมีน้ำเกินไปกว่าความจุอ่างแล้ว แต่อ่างเก็บน้ำขนาดกลางก็ตกอยู่ในสภาพเดียวกัน หากไม่รีบพร่องน้ำจะส่งผลกระทบก่อให้เกิดน้ำท่วมขนาดใหญ่ในพื้นที่ เพราะอ่างเก็บน้ำไม่มีความสามารถจะรับน้ำได้อีกแล้ว ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมาก เพราะเหลืออีกเพียงไม่กี่วัน พายุก็จะเข้าประเทศไทย ตอนนี้ก็ได้แต่ภาวนาว่าหย่อมความกดอากาศต่ำที่คาดว่าจะไม่พัฒนาเป็นพายุดีเปรสชันขึ้น และทวีกำลังเข้าสู่ประเทศไทย ผ่านทางประเทศกัมพูชา นักวิชาการน้ำให้ความเห็น สถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดอุบลราชธานี ชาวนาที่จังหวัดอุบลราชธานี ตัดสินใจเกี่ยวข้าว ทั้งที่ยังไม่ถึงเวลา กลัวไม่มีข้าวกิน แม่น้ำชีล้นตลิ่งท่วมนาข้าวสูงกว่าหนึ่งเมตรพี่น้องชาวนาในหลายพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีต้องตัดใจเกี่ยวข้าวไม่สุกหรือยังไม่แก่เต็มที่ไว้กินดีกว่าไม่ได้อะไรเลยขณะที่จังหวัดสั่งเฝ้าระวังน้ำฝนจากพายุลูกใหม่และแม่น้ำมูลขึ้นสูงสุดช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคม นางสาวพัสนันฝอยทองชาวนาบ้านขำป้อมตำบลสร้างทออำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมเพื่อนบ้านและญาติช่วยกันเก็บเกี่ยวข้าวหอมมะลิที่ยังไม่โตเต็มที่ซึ่งถูกน้ำชีเอ่อท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรขึ้นจากแปลงปลูกเพราะหากปล่อยให้ถูกน้ำท่วมเป็นเวลานานข้าวจะเสียหายหมดเพราะได้รับแจ้งเตือนว่าวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมในพื้นที่อาจจะมีฝนตกจากพายุลูกใหม่จะทำให้น้ำสูงขึ้นอีกจึงตัดสินใจเก็บเกี่ยวข้าวที่ยังไม่สมบูรณ์ไว้กินดีกว่าไม่ได้อะไรเลย ขณะที่จังหวัดอุบลราชธานีมีพื้นที่เกษตรกรรมได้รับผลกระทบจากแม่น้ำชีและแม่น้ำมูลไหลท่วมพื้นที่เกษตรกรรมรวม เจ็ดหมื่นสองพันสี่สิบแปด ไร่เฉพาะอำเภอเขื่องในมีพื้นที่นาข้าวและพืชสวนถูกแม่น้ำชีล้นตลิ่งไหลท่วมแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไร่ ด้านนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีมีการแจ้งเตือนไปยังพื้นที่เสี่ยงภัยตามที่ราบลุ่มติดแม่น้ำชีและแม่น้ำมูลให้ระวังอิทธิพลจากพายุลูกใหม่ที่จะเข้าสู่พื้นที่ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคมซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่แม่น้ำมูลจะมีระดับน้ำขึ้นสูงสุดจากอิทธิพลของน้ำเหนือที่ไหลมารวมกันที่จังหวัดสำหรับระดับแม่น้ำมูลที่สถานีวัดน้ำ เอ็ม เจ็ด สะพานเสรีประชาธิปไตยอำเภอเมืองในวันนี้ระดับน้ำปรับตัวสูงขึ้นอีก ห้า เซนติเมตร ทำให้มีน้ำสูง เจ็ดจุดสามหนึ่ง เมตรและมีน้ำล้นตลิ่งสูง สามสิบเอ็ด เซนติเมตร